ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้รายการฮักบ้านเฮาก็นำพาพี่น้อง เข้าสู่หมู่8นะคะบ้านคำยานางตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศามื้อนี้ค่ะว่าเพิ่นสิมีกิจกรรมในมื้อนี้อีหยังแหน่ในการรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกค่ะ ตามมาเลยค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลนาป่าแซงค่ะมื้อนี้ได้นำพาพี่น้องลงพื้นที่เนาะค่ะหมู่8เฮามื้อนี้มีกิจกรรมหยังแหน่คะที่มาทำในหมู่8มื้อนี้ค่ะ
ครับผมได้รับเกียรติจากทางผู้นำชุมชน นายจมรสืบศรีพร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านตลอดจน ผู้อำนวยการรพสตนาประแซง ตลอดจนประธานอสมอสม ทุกเครือข่ายในชุมชน มาร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรค เนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าฝน ฤดูฝน เป็นช่วงไข้เลือดออก นะครับก็เลยชุมชนทุกภาคส่วนเรา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกัน เจ้าหน้าที่ งานสาธารณสุข ตลอดจน ผู้นำชุมชนในพื้นที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องประธานอสม และอสมทุกท่านได้มาร่วมรณรงค์การป้องกันโรคไข้เลือดออก เป็นระยะแรก
พัฒนาบ้านเมืองก้าวไกล
เป็นคนเหนืออีสานกลางใต้ก็รักเมืองไทยด้วยกัน
สายฝนโพพิลาส ค่ะมื้อนี้เฮาได้ลงพื้นที่เนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมีกิจกรรมหยังแหน่ค่ะที่เกิดขึ้น
ค่ะในอันตำบลในอันหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะหมู่8มันก็เกิดโรคก็ได้ พากันควบคุม ยุงลายควบคุมโรคบ่ให้ระบาดบ่ให้แพร่เชื้อแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ จาก1รายถึง2รายไปแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เป็น5ถึง6ราย คือทางผู้นำเพิ่นทุกภาคีเครือข่ายว่าจักผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกเทศบาลและอสม ภายในตำบลนาป่าแซงก็ได้มาซอยพ่นยุงลาย ก็เว้นมือเว้นมือมา
ดูแลครอบครัว ใช้ครอบครัวดูแลชุมชน
ปูพื้นฐานจากหมู่บ้านตำบลสร้างแปลงเมืองไทยให้น่าอยู่ดังฝัน
ท่านวิทยาลัยผู้สูงวัยไทยนาป่าแซงบ่ถิ่มกันค่ะมื้อนี้ท่านก็ได้มาร่วมกิจกรรมของหมู่8เนาะค่ะ เป็นการรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกค่ะ ท่านมีแนวคิดหรือว่ามีการ ร่วมกันในกิจกรรมนี้จังใดคะมาซอยแบบใดคะ
กะมาดูแลนะครับความสุขของพี่น้องเฮาเพราะว่าพี่น้องหมู่8เฮาเนี่ยเป็นทราบข่าวว่ามีการไข้เลือดออกใน5 ราย 6 รายนะครับก็เลยมาร่วมกันนะครับจะมาเยี่ยมมายามกันนะ ตามนโยบายที่ว่าถ้าหน้าบ่แซงบ่ถิ่มกันนะครับผม
หัวใจทุกดวงซ่อนไฟมุ่งมั่น ก้าวออกมาจากรั้วที่กั้น
มื้อนี้เนาะค่ะหลังจากที่เฮาพาพี่น้องนะคะท่านผู้ชมผู้ฟัง
จับมือกันทำเพื่อเมืองไทย
ลงพื้นที่ค่ะไป เบิ่งในการป้องกันรณรงค์ลดไข้เลือดออกนะคะบ่ว่าสิเป็นหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมกันมื้อนี้ค่ะมื้อนี้เฮาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ หน่วยงานที่มาร่วมกันค่ะมื้อนี้ทาง พิธีกรผู้ดำเนินรายการ เบิดสุขุสุคนนะคะ และก็พร้อมฉันดิฉันนางสาวศิลารัตน์พัญโยธาก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเมื่อก่อนนะ
ร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง โครงสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเรารวมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เป็น